สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall ครับครับผมวันนี้ครับผมมานำเสนอตัวเครื่องหั่นฟ้าครับของทางร้าน Kitchenmall ครับตัวเครื่องหั่นฟ้าเนี่ยครับสามารถหั่นหมูชิ้นได้ครับหมูกระทะหมูปิ้งของทางร้านครับจะมีขนาด 2.5 มิล 3.5 มิลแล้วก็ 5 มิลครับให้ลูกค้าได้เลือกใช้ได้เลยครับส่วนมากถ้าลูกค้าไปใช้ประมาณ 2.5 ถึง 3.5 ครับเขาจะเอาไปทำเป็นหมูกระทะหรือว่าเอามาเป็นหมูปิ้งถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ใหญ่หน่อยก็จะเป็น 5 มิลครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลอง test เครื่องให้ดูครับว่าเวลาใช้ออกมาแล้วหน้าตาของเนื้อหมูจะเป็นยังไง ครับผมและตัวนี้คือเนื้อที่ผมเตรียมมาครับเดี๋ยวผมจะลองหั่นเครื่องหั่นฟ้าให้ดูครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับผมตัวเครื่องหั่นฟ้าตัวเนี้ยผมเลือกขนาดใบมีด 3.5 มิลที่เป็นไซส์มาตรฐานที่ลูกค้าส่วนมากซื้อใช้กัน และนี่คือเครื่องหั่นฟ้าของทางร้านครับผมเลือกไซส์มาตรฐานเป็น 3.5 มิลครับเดี๋ยวผมจะลองสไลด์ให้ดูนะครับอันดับแรกคือเราเสียบปลั๊กก่อนจากนั้นกดเปิดเครื่องด้านข้างครับ นี่นะครับตัวเนื้อหมูสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับ ครับผมและนี่เป็นตัวเนื้อขนาด 3.5 มิลครับขนาดประมาณที่เราใช้ในพวกหมูกระทะครับจะเป็นหมูกระทะหมูผัดแกงจะเอาความยาวขนาดนี้หรือจะสั้นขนาดนี้อยู่ที่เราหั่นเนื้อใส่เข้าไปครับ ครับและนี่คือความหนาของตัวเนื้อนะครับ 3.5 เนี่ยครับ และหลังจากที่เราใช้งานตัวเครื่องเสร็จนะครับวิธีการถอดล้างประกอบครับเดี๋ยวผมจะมาถอดล้างประกอบให้ดูว่าถอดยังไงคุณผู้หญิงสามารถถอดล้างเองได้ง่ายๆเลยครับไม่ยากครับผมและนี่คือส่วนด้านบนของเครื่องหั่นฟ้านะครับ ตัวนี้ครับวิธีการถอดล้างประกอบนะครับให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถไขจากด้านบนออกได้เลยครับ2ช่อง ครับผมพอไขออกมาปุ๊บดึงขึ้นมาได้เลยครับ ยกเปิดฝาขึ้นมาได้เลยนะครับ ครับผมภายในอะครับจะมีหวีอยู่2อันเราสามารถยกออกมาล้างออกถอดออกมาล้างได้เลยครับ ส่วนตัววิธีทำความสะอาดใบมีดข้างในอะครับ เราสามารถใช้ตัว ปืนฉีดแรงดันน้ำครับในห้องน้ำหรือว่าต่อจากสายก๊อกมาครับฉีดเพื่อไล่เศษเนื้อที่ติดตามขอบใบมีดนี้ครับได้เลย จากนั้นเราก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าแห้งครับเป่าให้มันแห้งนิดนึงเราก็ใช้น้ำมันนะครับทาที่ผิวใบมีดครับเพื่อเคลือบทำให้ใบมีดเงางามสวยงามครับไม่เกิดคราบจากเนื้อหมูด้วยครับผมหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการประกอบเข้าคืนนะครับอันดับแรกให้เราใส่ตัวหวีครับ ลงไปตามซี่ของตัวใบมีดได้เลยครับสองฝั่งจะเป็นการเอาตัวหันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปไม่เราจะไม่หันออกแบบนี้นะครับ เราจะหันเข้าแบบนี้ครับเข้าไปตามช่องใบมีดได้เลย พอใส่สองร่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝาปิดครับไว้ด้านบนคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะครับฝาปิดมันมีความกว้างความสั้นไม่เท่ากัน เราจะใส่ให้มันพอดีสองฝั่งจะตรงกับช่องล็อกใบมีดอย่างสมมุติถ้าเราใส่ไม่ตรง มันจะใส่ไม่ลงครับแล้วก็ตัวใบมีดมันจะไม่ตรงกับช่องใส่ครับผม ใส่เป็นด้านนี้นะครับ จากนั้น ตัวฝาปิดด้านบนครับ มันจะมีร่องตรงนี้เห็นไหมครับร่องตรงนี้แล้วก็น็อต2อัน เราใส่ตามร่องที่อยู่ด้านข้างได้เลย ตรงนี้อาจจะแน่นนิดนึงเรากดลงไปได้เลยครับ โอเคจากนั้นก็ใส่น็อตทั้งสองอันครับลงไป จับให้ตรงนะครับแล้วก็หมุน ไม่ต้องแน่นมากแค่พอตึงมือพอครับเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องถอดออกมาล้างอีกรอบ หลังใช้งานเสร็จทุกครั้งอะครับ ครับผมและนี่คือเครื่องหั่นฟ้าของทางร้าน Kitchenmall ครับถ้าลูกค้าท่านใดติดต่อสอบถามครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรกับ ID Line ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมรับฟังของทางร้าน Kitchenmall ขอขอบคุณมากๆครับ